รอบนี้เราก็มาอยู่กันในห้อง จี เอ็ม หนึ่ง ถึง Celestial นะครับ ที่ผมวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้มาดูว่าฝั่งนั้นนะเขามี Doctor Strange หรือเปล่านะครับ แล้วก็มาดูว่าถ้าฝั่งนั้นเนี่ยเขาไม่โผล่ออกมาตรงหน้า spawn เนี่ยแปลว่าเขาน่าจะ portal มาครับ ก็เลยมา set up ตรงนี้นะครับ เพื่อมาบอก info กับเพื่อนนะครับ ว่าเขาจะมาตรงนี้ เราจะได้กันได้ทันครับ คือถ้าเขาหลุดเข้ามาแล้วมันกระจายกันเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้เรากันยากนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแมนทิสคนเดียวที่เป็นคน heal นะครับ แต่พอไม่มี heal เนี่ยเขาก็เล่นไม่ได้ แมนทิสก็ต้องมาทำลายนะครับ เมื่อกี้ผม low ไปหน่อยนะ ก็ต้องมารอ heal ก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาหยิบเพนนีมาทำไมนะฝั่งนั้น ถ้าความเห็นส่วนตัวนะครับ เป็นคนที่แบบว่าแทบไม่ได้แตะเพนนีเลย แต่เท่าที่สังเกตเนี่ยผมรู้สึกว่าเพนนีมันน่าจะเหมาะกับเอ่อ defense มากกว่านะครับ อันนี้ก็มากันให้บักกี้นะครับ เพราะว่าเขาโดน sleep ของแมนทิสไป ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะโดนเฮล่าเนี่ย burst headshot ตายได้ พยายามคุมพื้นที่ครับ แต่ตรงนี้เหมือนเขากำลังจะได้เปรียบนะครับ เราเสียไปสองคน ที่ผมวิ่งมาไล่มูนไนท์เนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้เขาอยู่นอก ulti ของแมนทิสนะครับ เขาก็เลยจะไม่ได้ฮิว แต่ว่าตอนนี้เขาวิ่งเข้ามาแล้ว จริงๆ ตรงนี้ผมรีบ ulti เกินไปนะครับ ผมน่าจะรอ ulti หลังจากที่ลูน่าเราเนี่ยใช้เสร็จแล้ว ผมกลัวว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขาจะ burst ลูน่าตายก่อนนะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นอมตะนะครับ ulti ลูน่ามันแค่ heal over time แรงครับ มันก็สามารถโดน burst ตายได้ ผมก็เลยกดไปก่อน จริงๆอ่ะถ้ามีเก็บไว้เล่นหลังจากลูน่าเมื่อกี้ เราอาจจะกันตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าด็อกเตอร์เราเนี่ยก็ตามมา backup เรียบร้อยแล้ว แต่ถึงจะเสีย point นี้ไปก็ไม่เป็นไรครับ ไว้รอมาเล่นกัน payload เอาจริงๆมันกระโดดข้าม wall ของเวนอมไปได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนั้นคิดอะไรทำไมถึงวิ่งอ้อมมาตรงนี้
Don't know how you did that trick, Steven, but I'm impressed. By the eye of Agamotto!
จริงๆอ่ะผมว่าเฮล่าเขา ulti ไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าด็อกเตอร์เขา low มากแล้วเราก็ช่วยกันเก็บด็อกเตอร์ไปได้นะครับ ทำให้เขาไม่สามารถดันมาได้ แล้วก็เรามี ulti Cloak and Dagger ด้วยเมื่อกี้ เราก็เลยแบบไม่มีใครตายนะครับ ตรงนี้ก็ force ให้ลูน่าเขา ulti ไปครับ
The moon haunts you!
เขาก็เลือกที่จะ portal ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะบุกเข้ามาตรงๆข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ละ
One I hope my The life force is getting stronger.
พอบักกี้อยู่คนเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาน่าจะไปแบบหาที่ ulti หรือว่าจะไปยืนยิงฟรีผมก็ต้องขึ้นไปไล่นะครับ แต่ว่า นั่นแหละเขาก็ ulti ไปแล้วนะครับ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ละ แล้วก็ที่ผมไม่เลือกที่จะใช้ ulti เนี่ยเพราะว่าจะรอเก็บไว้ใช้ fight หน้าครับ แล้ว payload เขาก็ยังไม่ใกล้ถึงตรง point ที่สองด้วยครับ ต้องบอกนะครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นคลิปเก่านะครับ ไม่ใช่คลิปใหม่นะเพราะว่าการ์ดจอผมยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ ซึ่งก็ทำอะไรไม่ได้พอบักกี้อยู่คนเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาน่าจะไปแบบหาที่
Judge, jury, Judge, jury,
ulti หรือว่าจะไปยืนยิงฟรีผมก็ต้องขึ้นไปไล่นะครับ แต่ว่า นั่นแหละเขาก็ ulti ไปแล้วนะครับ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ละ แล้วก็ที่ผมไม่เลือกที่จะใช้ ulti เนี่ยเพราะว่าจะรอเก็บไว้ใช้ fight หน้าครับ แล้ว payload เขาก็ยังไม่ใกล้ถึงตรง point ที่สองด้วยครับ ต้องบอกนะครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นคลิปเก่านะครับ ไม่ใช่คลิปใหม่นะเพราะว่าการ์ดจอผมยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ ซึ่งก็ทำอะไรไม่ได้ พอบักกี้อยู่คนเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาน่าจะไปแบบหาที่ ulti หรือว่าจะไปยืนยิงฟรีผมก็ต้องขึ้นไปไล่นะครับ แต่ว่า นั่นแหละเขาก็ ulti ไปแล้วนะครับ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ละ แล้วก็ที่ผมไม่เลือกที่จะใช้ ulti เนี่ยเพราะว่าจะรอเก็บไว้ใช้ fight หน้าครับ แล้ว payload เขาก็ยังไม่ใกล้ถึงตรง point ที่สองด้วยครับ ต้องบอกนะครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นคลิปเก่านะครับ ไม่ใช่คลิปใหม่นะเพราะว่าการ์ดจอผมยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ ซึ่งก็ทำอะไรไม่ได้ ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือข่าวดีนะครับของฮีโร่กัปตันอเมริกา ซึ่งมันจะได้ buff เนี่ยใน patch ใหม่นะครับ ซึ่งอย่างแรกก็คือการใช้สกิล Vibranium Energy Saw นะครับก็จะลื่นไหลขึ้น แล้ว Ultimate เนี่ยก็จะใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราสามารถเปิดโล่ได้กลางอากาศขณะกระโดดแล้วนะครับ ซึ่งเป็นข่าวดีมากๆ เพราะตอนกระโดดเนี่ยพอกัปตันไม่มีโล่เนี่ยมันก็จะทำให้แบบโดน damage ฟรีๆนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วของสกิลปาโล่นะครับ แล้วก็ลดค่าพลังงาน ulti นะครับจาก สามพันหนึ่งร้อย เหลือ สองพันแปดร้อย ปรุงประสบการณ์ในการต่อสู้ของกัปตันนะครับ โดยแยก Sentinel Strike เนี่ยออกจากการโจมตีระยะประชิด สามารถใช้โจมตีระยะประชิดได้แม้โล่จะถูกขว้างออกไปนะครับ หรือระหว่างใช้ Team Up Ability อย่างเช่น ถ้าสมมติว่ามีทอเข้ามาเนี่ย แล้วเราใช้สกิล Charge Aegis ซึ่งก็คือสกิล C ที่มันปาโล่นะครับ เราก็จะสามารถต่อยได้ แล้วก็ขณะลอยอยู่กลางอากาศนะครับ การโจมตีระยะประชิดเนี่ย หรือว่ากดตีธรรมดานะครับ มันจะไม่ทำให้เกิดสกิลทุ่มพื้นแล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่เราอยู่กลางอากาศแล้วเรากดตีธรรมดาเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่เราจะแบบใช้สกิลทุ่มพื้นนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ อย่างเช่นผมจะกระโดดต่อยสตอมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาต่อในราวที่สองนะครับ ผมก็บอกให้ด็อกเตอร์เนี่ยเขา ที พี นะครับเพื่อที่เราจะได้เล่นง่ายเนี่ย เราก็เก็บ Punisher ไปได้คนหนึ่งละ พอเนสเพนนีมันพังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเพนนีมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ หรือผมอาจจะคิดผิดนะครับ จริงๆเพนนีมันอาจจะเก่งก็ได้ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นเพนนีครับ ใครที่เป็น main เพนนีเนี่ยก็สามารถบอกได้นะครับว่าเพนนีมันโหดมากน้อยแค่ไหนนะครับ มาเล่นได้ดีไหมนะครับ นี่ก็พยายามวิ่งมาหา Beacon Rocket นะครับ
I'm an easy target.
นี่เขาก็เลือกที่จะมา portal มาเหมือนเดิมนะครับ portal ขึ้นมา high ground เพื่อให้แบบว่าเพื่อให้ทีมเขา regroup กลับมา contest ตรง payload ได้ทันนะครับ ซึ่งมันก็ทำได้อย่างนั้นจริงๆ คือถ้าเขาไม่มี Doctor Strange เนี่ย แล้วเขาแค่เดินมาเฉยๆผมว่ามันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็เรามี Strange อยู่ไม่รู้ว่า portal cooldown เสร็จหรือยังนะครับ คือถ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็เปิด portal ไปบล็อกทางเข้าออกฝั่งนั้นได้เลยนะครับ มาหา beacon เหมือนเดิมครับ แล้วก็ทำลายไม่ได้ครับ เพราะว่า Rocket เนี่ยเขารู้ทันแล้วก็เก็บไปก่อน จริงๆเมื่อกี้ผมไม่น่า ulti เลยนะครับ รู้สึกว่าเราน่าจะเสียไปคนหนึ่งแล้วเมื่อกี้เลยทำให้สู้ยากครับ ผมขึ้นมาไล่เพนนีก่อนนะครับ เสียดายครับที่เขามี beacon Rocket ทำให้เพนนีเกิดมา แต่ว่าตรงนี้ด็อกเตอร์เรา ulti สวยมากครับ เนี่ยทำให้เราชนะ fight นี้ไปเลย และเหมือนว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขาน่าจะวิ่งกันมาไม่ทันแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มี portal ของด็อกเตอร์แล้วด้วย แล้วก็จบไปครับด้วยสกอร์สองต่อหนึ่ง ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ